สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน จะหาห้องเจอไหมเนี่ย ไม่มีใครแบกเลยวันนี้ วันนี้วันอะไร วันพฤหัส ไม่มีใครแบกนะวันพฤหัส หาห้องใหม่เจอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนแบกเราด้วยนะ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
อย่าไปกลัวเพื่อนลงเลย แค่2ตัว3ตัวเองยิงมันเลย ได้ปืนปุ๊บยิงมันปั๊บ ไหนปืนนะแต่ว่าไหนปืนน่ะ
ได้ปืนแล้ว
ดาวหนึ่งเพื่อนดาวหนึ่ง อุ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดอ่ะ สู้ๆเพื่อนสู้ๆ อุ้ยเพื่อนยิงไม่โดน เอาว่ะ เหลือ3ตัวเพื่อนตรงนี้ เรียบร้อยระวัง ส่งโจรสู้สู้ ส่งโจรสู้ตาย ส่งจงไว้ไร ส่งจงติ๊กข้างหน้าข้างหน้าส่งโจรขวามือเห็นไหมขวามือ เอาวะทรงโจรกดอะไรวะ โดนไปดิหนึ่งดอก เอาดอกสองไม่โดน ดอกสามก็ไม่โดนเอาละไม่โดนละ
ชุบได้ครับ
ชุบหน่อยทรงโจรชุบหน่อยเหรียญไม่พอทรงโจรนู่นชุบวงซ้ายมือทางนั้นแหละ เหรียญไม่พอนะเราอ่ะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ทรงโจร01กำลังแบกพวกเราอยู่ ทรงโจร01กำลังไปที่ชุบตอนนี้ เปลี่ยนปืนเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็วิ่งต่อ เอาละผมทรงโจรเฮ้ยมีคนมีศพมีศพ มีศพมีศพระวังระวัง เฮ้ยนี่ก็ศพศพเยอะมาก ศพเยอะมากเลยทุกคน เอาละเอาละ โจรเก็บเหรียญได้มา800ตรงนี้ เอาไงทรงโจรจะไปชุบตู้หรือชุบวงได้สกายได้ละได้ละได้ละ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ปัญญาก่อนปัญญาก่อน ปัญญาปัญญา ปัญญาก่อนอย่าไปกวน ปัญญาไว้ปัญญาไว้ ไม่มียาเหรอ อันนี้ดิ ไม่มีหรอ ไม่มียาเหรอ กระโดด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 กันกระโดดกระโดด ไปช่วยส่งโจรก่อน
หวานเจี๊ยบ
ส่งโจรรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วย ทำเพื่อนกูมันโดนแน่ ส่งโจรแข็งใจไว้แข็งใจไว้เพื่อน ไอ้เหี้ยใครขับรถวะ กูลงผิดที่ปะเนี่ย มันยิงกูตรงไหนวะ กูโดดปากกูก็ตายเลย กูละท้อ ระวังเบอร์ไหนอะเบอร์สองระวังเยอะโคตรเยอะเลยตรงนั้นน่ะมันมาจากไหนวะ เยอะจัดเลยอะ สู้ๆส่งจอน ส่งจอนสู้สู้ส่งจอนโจโจ กูได้คนแบกแล้ววันนี้ส่งโจรแบกกูละ มึงเจอแน่เอาใหม่ เก็บ airdrop ก่อนเลยถ้าอย่างนั้นนะเก็บ airdrop ก่อนเลย นั่นไงมันมาละ มันมาละเบอร์ สามมันมาละเห็นไหมตรงโดนอ่ะ มันมาละเบอร์สามระวังนะเบอร์สาม ขอเก็บ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
airdrop ก่อน เบอร์สามยิงมันหน่อยเบอร์สาม สามยิงมัน เห็นไหมเบอร์สาม มันอยู่หน้าเบอร์สามอ่ะ นี่ทางนี้เบอร์สามผิดทางแล้วเออทางนั้นแหละ ยังไม่ได้ยิงใครเลยเหลือ13ตัวแล้ว สวัสดีทุกคน ใครอยากแบกเรามาเลยนะ ใครขับรถมา
ไปที่คลังแสง
ใครขับรถมา มีคนขับรถมา เฮ้ยกูโดนแล้วใครขับรถมา ขับรถมาจากไหนอ่ะ ขับรถมาไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยกูจะตายอีกแล้ว มันอยู่ไหนอ่ะ มันไหนอ่ะ มันยิงจากไหนอ่ะทุกคน หลังหินนั่นเหรอ หรือจากไหน ยิงจากไหนวะ เนี่ยยิงไหนอ่ะ อ๋อเห็นแล้วหลังต้นไม้อีเวน อย่าห้าวอ่ะพี่น้อง กูก็ว่ายิงตรงไหนยิงจังเลย
skill cooldown อยู่
จะเก็บกระสุนน่ะ จะเก็บกระสุนน่ะ เก็บไม่ได้กระสุน เหลือ15ตัว กระสุนเยอะๆกระสุนมีค่า เยอะๆยา4ขวด ใครวิ่งอยู่ข้างๆ ใครวิ่งอยู่ข้างๆ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมันอยู่ในนี้นั่นไงเบอร์หนึ่งมันอยู่ข้างเบอร์หนึ่งเลย โอ้โหก็ว่าใครยิงกูว่า ชิบหายแล้วเบอร์หนึ่งโดน ใครมีเหรียญไหมชุบเบอร์หนึ่งหน่อย
พบศัตรูแล้ว
ไหนอ่ะ
ไปที่ airdrop
แตกแตกแตกมีอีกไหม ชุบเบอร์หนึ่งหน่อยชุบเบอร์หนึ่งหน่อย ใครยิงกูอีกแล้ว
พบศัตรูแล้ว
มันยิงตรงไหนอ่ะ หลังไอ้วะ ไม่เห็นมี
ของอยู่นี่
ไม่เห็นมีนะหลังไอ้วะ ขอเหรียญหน่อยชุบเบอร์สามชุบเบอร์หนึ่งหน่อย ขอเหรียญชุบเบอร์หนึ่งหน่อยมีเหรียญไหม
ของอยู่นี่
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ขอบคุณนะ
700 700พอไหมเนี่ย พอมั้งมันใช้600นะ ไป ที่ไหนอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
ตรงรถเหรอหรือตรงไหนอ๋ออยู่ในโรงรถ
ไปตรงนั้น
อยู่ในโรงรถใช่ไหม เอ้า ทำไมเบอร์สองไม่ชุบเบอร์สามมาเบอร์สอง กูใส่หูฟังผิดด้าน กูใส่หูฟังผิดด้าน เหี้ยรถมาทางซ้ายหูฟังไปทางขวา เฮ้ย ทำไมอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
ไม่มีเหรียญชุบไม่ได้แล้วเพื่อนทำไมเมื่อกี้ไม่ชุบเบอร์สามอ่ะ ระวัง นี่มันอยู่ตรงเพื่อนตายเห็นปะ ที่มันอยู่ตรงที่เพื่อนตายอ่ะ เข้าวงก่อนดีกว่ามั้ง
เออที่มีเหรียญ
ฮะ
มีเหรียญไหม
เหรียญเหรอมีเหรียญเดียวพี่
มีละขอดิ
เอาพี่เอาไป
ผมจะทำ
เฮ้ยพี่ผมเจอมันละ ดาวหนึ่งพี่ แตกหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่งวิ่งอีกตัวหนึ่งวิ่งมาชาร์จเราพี่ระวัง
โอ้ยยิงไหนวะ ข้างล่าง
เฮ้ยพี่
เอ้า
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเห็นเปล่า
ไหนวะ ดาว มีเหรียญไหมมีเหรียญไหม
เออ
เฮ้ยใครชักปืน ใครชักปืน พี่ชุบไม่ได้แล้วพี่ โอ้ยเชี่ยใครยิงกู เยอะจังวะ โอ้ยเฮ้ยข้างหลังโอ้ย โอ้ย โอ้ยใครยิงกูวะไอ้เหี้ย ไอ้เวรนี่กูทุกทางเลยกูจะสู้มึงยังไงอะ
ได้ มันไม่ติดเหลืองหรอ
ไอ้เหี้ย
มึง
มันยิงทุกทางเลย กูละฆ่าเหรอ I speak English. No, no speak English. I speak.